นี่ โอเคโอ้ถนนโล่งมาก ตรงนี้มันจะเป็นทางเหมือนเดินขึ้นเขานะ สวัสดีครับผมอยู่เชียงใหม่นะ เดี๋ยวผม ตอนนี้ผมอยู่ถนนสุเทพนะครับช่วงตรงนี้เป็นแยก ซุปเปอร์ไฮเวย์ตัดกับ ถนนสุเทพนะครับเดี๋ยวจะเดินขึ้นไปทางหลังมช.นะเดี๋ยวจะมาถ่ายบรรยากาศให้ดูว่าตอนเช้านี้เป็นยังไงบ้างนะครับมีร้านอะไรเปิดใหม่ร้านเก่ายังอยู่ไหมนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นทางเหมือนเดินขึ้นเขานะมันจะเอียงขึ้นเล็กน้อยนะครับผม ที่รู้เนี่ยจำได้เลยตอนนั้นคือตอนสัก20 ปีที่แล้วนะฮะผมเที่ยวเชียงใหม่ใหม่ๆนะผมจะปั่นจักรยานใช้ปั่นจักรยานเอาเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นเนินขึ้นโอ้โหต้องเข็นเลยฮะ เงียบ ไม่มีเสียงอะไรเลยนะ พอเขาแบบรถติดนะครับ ตรงนี้เป็นคณะเกษตรศาสตร์นะครับ มีร้านไอติมวีริงด้วยนะครับ เปิดตรงนี้ปากซอยเป็นซอย1แดนตะวันนะครับ ก็ตอนเย็นนะตรงเนี้ย มันจะมีเหมือนเขาเรียกว่าตลาดนัดหรือถนนคนเดินนะฮะ จะอยู่ริมรั้วนะครับผม โอ้ร้านอะไรเนี่ยสวยจังเลย ร้านกาแฟนะครับเดี๋ยวนะหาป้ายร้านไม่เจอ Flower คล้ายๆ Favorite นะครับ Flower Cafe คาเฟ่เอ๊ะมีขายมือถือด้วยหรือเปล่าไม่รู้คาเฟ่นะครับ โอ้ตรงนี้รูนี้ใครเดินได้บ้าง เดินออกข้างนอกอันนี้เหมือนกล้วยทอดนะครับ แต่คนขายไม่อยู่ไปไหนแจ่มฟ้าเซฟมาร์ทนะครับ โอเคโอ้ถนนโล่งมาก ฟุตบาทก็โล่งนะ <laughs> ผมไม่แน่ใจว่าจะคึกคักตอนกี่โมงนะเนี่ย เขามีแบบระบบแบบว่าไม่ต้องกดนะครับ เนี่ยยืนรอแล้วเดี๋ยวมันจะนับเขาดาวถอยหลังนะแล้วเราก็ถึงจะข้ามนะครับ แปลกดี มีผัดไทยต้มยำด้วยเหรอ ไอศครีมนะครับ อ๋อแต่ร้านปิดอ๋อ ร้านขายยาอยู่ติดกัน <laughs> 1 2 3 4 4ร้านติดกันเลยนะครับ เลือกเอาเลยนี่ร้านยา อ๋อนี่ร้านทำฟันร้านหนึ่งนะครับ นี่ร้านขายน้ำโอเคแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวเรือธานินนะครับ หอมมากเลยแต่ร้านยังไม่เปิดเลย เปิดก่อนมีโอกาสก่อนนะครับ นี่ข้าวราดแกง โอ้คนนั่งกินเหมือนกันนะเนี่ยมีคนนั่งกินเหมือนกัน โอ้ร้านนี้สะอาดมาก ผมเดินมาถึงซอย3/1นะครับ ตรงนี้จะมี street art น้อยๆด้วยนี่ ตรงปากซอยนี่ก็มีเซเว่นนะครับเซเว่นใหญ่เหมือนกัน เอ๊ะวัดอุโมงค์ไปทางนี้หรือเปล่านะคุ้นๆ มีร้านชื่อเชียงใหม่ ไดเรกหรือเปล่า ร้านขายทุกอย่าง <laughs> ตอนแรกนึกว่า cosmetic อย่างเดียวเอามีน้ำด้วย โอเคครับผมอยู่สุกี้ช้างเผือกหลังมชนะพอดีมาแวะทาน อาหารก่อนจะไปบ้านข้างวัดนะครับอันนี้เขาให้สั่งจากบาร์โค้ดได้เลยนะโชคดีมากเลยผมเข้ามาเหลือ2โต๊ะ <laughs> เดี๋ยวเราต้องเปิดเน็ตนะครับเดี๋ยวสแกนสั่งอาหารนะเดี๋ยวกินอะไรง่ายๆเบาๆ สักจานหนึ่งแล้วกันนะครับ ไปดูซิสแกนแล้วเป็นยังไง เมนู มองไม่เห็นนะไม่ได้ เข้าใจแล้ว ผมกินสุกี้แห้งหมู อ๋อเนื้อ75แต่ผมก็ชอบกินหมูนะ เอาน้ำก่อนมีน้ำอะไรบ้าง เอาน้ำเปล่าละกันขวดหนึ่งนะครับ เพิ่มแล้วก็ เกาเหลา เกาเหลาก็มี มีกี่แบบเนี่ย สุกี้แห้ง รวม เอาหมูแห้งแล้วกันนะครับ เพิ่มหมูเพิ่มเนื้อเพิ่มไก่ปลาหมึกได้ด้วยนะ แต่ไม่เอา เอานี่โอเคเอาแค่นี้2อย่าง80 บาทรวมให้เลย ปึ๊บน้ำเปล่ากับสุกี้หมูแห้งนะครับสั่งเลย นี่แต่เขาให้เยอะนะ ผักเยอะ <laughs> น้ำจิ้มโอเคก็ทาน ง่ายๆนะครับเช้าๆเบาๆจะได้มีแรงเดินนะครับเดินเยอะๆผักเยอะนะเนี่ย กับวุ้นเส้นนะครับก็ประมาณนี้ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ